สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยคุณครูอโนชาจักรแก้วค่ะ ในคลิปนี้นะคะนักเรียนเราจะได้เรียนรู้เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งเนื้อหาของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะนักเรียน เราจะวัดกันที่ตัวชี้วัด ส 1.2 ป 5/2 ปฏิบัติตนในศาสนพิธี พิธีกรรม และวันสำคัญทางศาสนาตามที่กำหนด และอภิปรายประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม มาดูความหมายกันนะคะนักเรียน วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาหมายถึงอะไรนะคะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาหมายถึงวันที่มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆ เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับพระพุทธนั่นก็คือพระพุทธเจ้านะคะ พระธรรมก็คือหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ก็คือสาวกของพระพุทธเจ้าค่ะ มาดูวันสำคัญวันแรกนะคะนักเรียน วันมาฆบูชาค่ะ วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 นะคะ ความสำคัญก็คือเป็นวันที่พระสงฆ์ซึ่งเป็นพระอรหันต์นะคะ ที่ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรงนะคะ การอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรงเรียกว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา จำนวน 1,250 รูปค่ะ มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ พระพุทธเจ้าก็เลยทรงแสดงธรรมนะคะ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงชื่อว่า โอวาทปาติโมกข์หรือโอวาทสามค่ะ มาดูความสำคัญของโอวาทปาติโมกข์หรือโอวาทสามกันนะคะนักเรียน โอวาทปาติโมกข์หรือโอวาทสามได้ชื่อว่าเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ ประกอบด้วย 1. ไม่ทำความชั่วทั้งปวง 2. ทำแต่ความดี และ 3. ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนะคะ วันมาฆบูชาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันพระธรรมนะคะ ทำไมจึงเรียกว่าวันพระธรรม เพราะพระพุทธเจ้าได้แสดงหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันที่2ก็คือ วันวิสาขบูชาค่ะ วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6ค่ะนักเรียนนะคะ ความสำคัญของวันวิสาขบูชาก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานค่ะ พระพุทธเจ้าประสูติที่ลุมพินีวันนะคะ ปัจจุบันอยู่ที่ประเทศเนปาลนะคะ ลุมพินีวันนะคะ เป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างนะคะ กรุงกบิลพัสดุ์และกรุงเทวทหะค่ะ ตรัสรู้ค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ณตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชยาค่ะนะคะ ส่วนปรินิพพาน พระพุทธเจ้าปรินิพพานที่เมืองกุสินาราค่ะ หลักธรรมสำคัญที่เกี่ยวข้องกับวันวิสาขบูชา นั่นก็คือนะคะ หลักอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐนะคะ ซึ่งเป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นเองค่ะ ประกอบด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรคค่ะ วันวิสาขบูชาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันพระพุทธนะคะ ทำไมถึงเรียกว่าวันพระพุทธก็เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าโดยตรงนั่นเองค่ะ องค์การสหประชาชาติได้พิจารณาเห็นความสำคัญของวันวิสาขบูชา จึงประกาศเป็นวันสำคัญสากลโลกค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันที่3นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชาค่ะ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8ค่ะนักเรียนนะคะ ความสำคัญของวันอาสาฬหบูชาก็คือ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาค่ะนะคะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกที่ชื่อว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะ โปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะคะ ซึ่งปัญจวัคคีย์ทั้ง5ประกอบด้วย โกณฑัญญะ วัปปะ ภัตติยะ มหานามะ และอัสสชิค่ะ โปรดที่ไหนคะนักเรียน โปรดที่ปาอิสิปตนมฤคทายวันค่ะ มาดูความสำคัญของวันอาสาฬหบูชากันต่อนะคะนักเรียนนะคะ เป็นวันที่พระสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกในโลก นั่นก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะนะคะ คำว่าอัญญาแปลว่ารู้ก่อนคนอื่นนะคะ เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบองค์3ก็คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ค่ะ หลักธรรมที่สำคัญในวันอาสาฬหบูชามีชื่อว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะ ว่าด้วยมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางนั่นเองนะคะ โกณฑัญญะมีดวงตาเห็นธรรมเป็นคนแรกนะคะนักเรียน ก็เลยเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาค่ะ วันอาสาฬหบูชาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันพระสงฆ์ค่ะ เพราะเกิดพระสงฆ์รูปแรกนั่นก็คืออัญญาโกณฑัญญะค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันที่ 4 ค่ะนักเรียน นั่นก็คือวันอัฐมีบูชาค่ะ วันอัฐมีบูชาตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 นะคะ ความสำคัญของวันนี้ก็คือเป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้านะคะ ที่มกุฏพันธเจดีย์นะคะ เมืองกุสินารา หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานได้ 7 วันนะคะ หลักธรรมที่สำคัญของวันอัฐมีบูชาก็คือความไม่เที่ยงของชีวิตค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันที่ 5 ค่ะ นั่นก็คือวันธรรมสวนะ หรือเราจะเรียกกันว่าวันพระนะคะ ความสำคัญก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระสงฆ์นะคะ ประชุมเพื่อสนทนาและแสดงธรรมแก่ประชาชนนะคะ พระเจ้าทรงกำหนดให้มีวันธรรมสวนะไว้เดือนละ 4 ครั้งนะคะ นั่นก็คือ 1 ค่ะ วันขึ้น 8 ค่ำนะคะ 2 วันแรม 8 ค่ำค่ะ 3 วันขึ้น 15 ค่ำค่ะ 4 วันแรม 15 ค่ำนะคะ ส่วนถ้าเดือนไหนนะคะ เป็นเดือนคี่ก็จะเป็นวันแรม 14 ค่ำค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันที่ 6 ค่ะนักเรียน นั่นก็คือวันเข้าพรรษาค่ะ วันเข้าพรรษาตรงกับวันแรม 1 ค่ำเดือน 8 นะคะ ถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ก็คือเป็นวันออกพรรษานะคะ ความสำคัญของวันเข้าพรรษาก็คือในช่วงฤดูฝนนะคะ พุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติให้พระสงฆ์เนี่ยอยู่จำวัดใดวัดหนึ่งนะคะ เป็นระยะเวลาทั้งหมด 3 เดือนด้วยกันนะคะ กิจกรรมสำคัญที่นะคะชาวพุทธกระทำกันในวันเข้าพรรษาก็จะมีการถวายผ้าอาบน้ำฝนนะคะ ในสมัยพุทธกาลค่ะ บุคคลที่มีการริเริ่มถวายผ้าอาบน้ำฝนเป็นคนแรกชื่อว่านางวิสาขาค่ะ การหล่อเทียนพรรษา การแห่เทียนพรรษา การถวายเทียนพรรษาค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันที่ 7 นะคะ นั่นก็คือวันออกพรรษาค่ะ วันออกพรรษาก็จะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะคะ สิ้นสุดการจำพรรษานั่นเองนะคะ ความสำคัญของวันออกพรรษาก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ มายังโลกมนุษย์นะคะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษา และแสดงธรรมเทศนาโปรดพระพุทธมารดาค่ะ วันออกพรรษาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันมหาปวารณานะคะคำว่าปวารณาคืออะไรนะคะ ปวารณาก็คือการเปิดโอกาสให้ภิกษุว่ากล่าวตักเตือนกันได้นะคะ และซักถามข้อสงสัยซึ่งกันและกันนะคะ ในช่วงที่มีการจำพรรษาระยะเวลา 3 เดือนนั่นเองนะคะ กิจกรรมที่สำคัญนะคะที่มีการปฏิบัติกันในวันออกพรรษาก็คือการตักบาตรเทโวหรือตักบาตรเทโวโรหณะค่ะ มาดูต่อนะคะนักเรียน กิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ค่ะ นั่งสมาธิค่ะ ตามภาพเลยนะคะนักเรียนนะคะ ทำบุญตักบาตรค่ะ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ มีกิจกรรมอะไรอีกนะคะ การเวียนเทียนค่ะ การบำเพ็ญประโยชน์นะคะ รักษาศีลฟังธรรมค่ะ เพิ่มเติมกิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือวันเข้าพรรษานะคะ มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะนักเรียนนะคะ ที่ชาวพุทธควรปฏิบัตินะคะ เช่น การถวายผ้าอาบน้ำฝนค่ะ การแห่เทียนพรรษานะคะ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือจะจัดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ เป็นประเพณีสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ และการตักบาตรดอกไม้ค่ะนะคะ ดอกเข้าพรรษานั่นเองนะคะ จะมีการจัดยิ่งใหญ่ก็คือที่จังหวัดสระบุรีค่ะนักเรียน จบเนื้อหาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วค่ะนักเรียนนะคะ ครูอยากให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนนะคะ โดยให้นักเรียนได้ทำการบ้านนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้า 19 นะคะ เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ